มีสระว่ายน้ำตรงกลางใช่ไหม
ดีค่ะลูกแอนบอย ลูกแอนรักพี่บอยคนเดียวนะคะ นี่เห็นไหมนี่เห็นบอนี่นี่เพิ่นบอกดี เห็นบอนี่นี่เพิ่นบอกดี
เอาหนูก็รักคนเดียวเลยค่ะ เอาหนูก็รักคนเดียวเลยค่ะ
ได้ค่ะเห็นบอยหอมแอนลูกบ้านก็มีแรงค่ะ มีแห้งทั้งใจค่ะวสัน บอยหล่อแอนก็สวยค่ะขอบพระคุณนะครับพี่สุรินทร์ครับ
มันเป็นผล
เนี่ยตรงนี้ใช่ไหมมันเพิ่งขึ้นเมื่อวันเนี่ยวันที่เราทะเลาะกันนั่นแหละ สิวพี่ขึ้นเนี่ยตรงนี้ใช่ไหมมันเพิ่งขึ้นเมื่อวันเนี่ยวันที่เราทะเลาะกันนั่นแหละ สิวพี่ขึ้น5-6 เม็ด
ทะเลาะอะไรอีกทะเลาะอะไร เมื่อวานมันไม่มี เหงื่อนั่นแหละ
ไปจิ้มออก
เหงื่อแล้วก็ ใช่ตรง
ปอละจวงบ่เมามือนะมือนั่นอยู่สกลหัวบ่ขึ้นเลย ถ้าหอมกันลูกบ้านคือขิด ก็มีแห้งแหละเนาะหักสองคนนี่แหละจ้าครับขอบคุณครับ พี่บอยก็รักน้องแอนคนเดียวนะคะครับผม บอยรักแอนคนเดียวนะครับ บอยแอนแม่แตนอยากอุ้มหลาน
อ๋อรักหลายคนไม่ได้ค่ะ
ทำไม จริงอย่าไปทำให้เขาหลอนนะ
<laughs> พี่บอยหวัง หวังอย่าง
ทะเลาะกันตอนไหนคะ
ไม่มีหรอก
โลกบุอีกแล้ว
ว่าเข้าใจกันมันก็เป็นเรื่องธรรมดาของคนเป็นแฟนกันพี่น้องอีหลี มันเป็นเรื่องธรรมดาของดอกแค่ให้คนมาแค่
มาเจอเขาเหรอทำเป็นบอลน้ำเขาดิ
อืม
เขาถามว่าวันนี้แต่งหน้าเองเหรอ
<laughs> สวัสดีค่ะ10,000 คน อยากเห็นลูกของบอยแอนค่ะ
วันนี้ไปเยี่ยมแม่ วันนี้มาเยี่ยมแม่แม่แจงครับมันเป็นแม่ฮักบอยตั้งแต่ตอนผมก่อนเข้ามาอยู่ที่ระเบียบอีก แล้วก็สนับสนุนตลอดนะฮะแต่ก่อนเวลาที่ผมมาเมืองเลยอ่ะ
ตัวเองคุยตะวันจะมองคุยหน่อยไหมเราเอาถือกล่องหน่อยไหม
ตัวเองไม่พูดเนาะ แต่ก่อนที่บอยเวลามาแสดงที่เมืองเลยอ่ะบอยก็จะมานอนที่บ้านแม่นะครับ แต่ก่อนอยู่ระเบียบ แต่พอมาวงตัวเองก็ไม่ค่อยได้มานอกจากแบบตั้งใจมาเที่ยวมาเยี่ยมหาเพราะว่าเป็นกับเป็นผู้มีอุปการะคุณผู้หนึ่งเนาะที่ช่วยเหลือบอยตลอดนะครับจนได้ตั้งวงอะครับทุกคนปีที่ตั้งวงแม่ก็ช่วยทั้งค่าข้าวปลาอาหารทุกอย่างเลย
ใช่
นะครับก็เหมือนพี่ก้อยเหมือนแม่ผ่องแม่ปุ๊นะครับ
มี